ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพรีวิวนะครับ Sony DSC-W แปดสามศูนย์ กล้องคอมแพคนะครับพร้อมซูมออปติคอลนะครับผมเป็นกล้องพกพาขนาดเล็กนะครับผมก็ออกมานานแล้วนะครับอันนี้ซื้อมา เล่นเฉยๆนะครับผม ครับผมด้านในกล่องนะครับก็จะมีนะครับกระเป๋านะครับใส่กล้องนะครับผมแถมมาให้ด้วยนะครับหนึ่งโอเคเป็นกระเป๋าของ Sony นะครับ เรามาแกะดูข้างในนะครับว่ากระเป๋านะครับ เป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็จะมีที่ร้อยนะครับกับเข็มขัดนะครับไว้ใส่พกพาไปได้นะครับผมข้างในนะครับก็จะมี สิ่งรายละเอียดนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ Sony นะครับแล้วก็ จะมีนะครับ แถม Memory Card มาด้วยนะครับผมสิบหกกิกนะครับผมความเร็วอยู่ที่เก้าสิบเมกะบิตนะครับต่อวินาทีนะครับ แล้วนะครับตัวนี้นะครับแถมฟรีนะครับเป็น Memory Card ของ Sony นะครับตัว Sony นะครับเป็นสเปคนะครับผมเป็นกล้อง ยี่สิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับซูมแบบ Optical แปด เท่านะครับผม เลนส์วายนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับถ่ายวิดีโอแบบ HD นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้เป็น Sony Cybershot DSC-W แปดสามศูนย์ นะครับผม เรามาแกะกล่องด้านในกันดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านในของตัวกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับเป็นภาษาต่างๆมาให้เรานะครับ เยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนะครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ไม่ลืมภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็มีนะครับ โอเคนะครับตัวกล้องเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่านี่คือตัวกล้องนะครับไว้ด้านบนนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวกล้อง เรามาดูของข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเปิดมานะครับแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับ ยู เอส บี แล้วก็มีสายไฟด้วยนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับสาย เอ ซี นะครับ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็นี่นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับข้างในกล่องนะครับอ่าแล้วก็แบตด้วยนะครับอ่าหมดแล้วนะครับมีเท่านี้นะครับภายในกล่อง อันนี้นะครับก็จะเป็นที่รัดสำหรับห้อยกล้องนะครับผมด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ Sony นะครับ เอ็น พี บี เอ็น นะครับอันนี้หกร้อยมิลลิแอมป์นะครับผมขนาดหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับเสียบกับปลั๊กไฟนะครับผมจะมีสาย เอ ซี นะครับผมเสียบต่อเข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็เป็นสายเชื่อมต่อนะครับถ่ายโอนข้อมูลด้วยนะครับอ่า แบบนี้นะครับ อ่า มาให้หนึ่งเส้นนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์จะเป็นอยู่ที่หนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับแปลงเป็นห้าโวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ โอเคนะเรามาดูตัวกล้องกันนะครับอันนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็น Sony สีดำนะครับ CyberShot นะครับผม เป็น Sony DSC-W แปดสามศูนย์ CyberShot นะครับ กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบล้านเมกะพิกเซลนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับตัวนี้นะครับปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม shutter นะครับผมตัวนี้ด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มเลือกฟังก์ชันนะครับวิดีโอพาโนรามานะครับครับผมด้านใต้ของเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องล็อกแบบนี้ครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเปิดนะครับ แล้วก็แกะ Memory Card ออกมานะครับผมที่แถมมานะครับสิบหกกิกนะครับโอเค นะครับจากนั้นนะครับก็นำไปเสียบเข้ากับช่องนะครับใส่ Memory Card ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสิบหกกิกนะครับเก้าสิบเมกะบิตนะครับ โอเค แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับโอเคเสียบเข้าไปจากนั้นนะครับก็ดันลงนะครับให้มันล็อกนะครับ นี่นะครับก็เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ดันลงให้ล็อกนะครับ โอเคล็อกแล้วนะครับผมต่อไปนะครับก็นำแบตเตอรี่มาใส่นะครับดูหัวพินสีทองนะครับผมกับด้านในนะครับตรงกันหรือเปล่านะครับถ้าตรงกันนะครับก็ เสียบใส่ได้เลยนะครับจะมีตัวเล็กๆสีน้ำเงินนะครับในการล็อก แบตเตอรี่ไม่ให้ หลุดออกมานะครับนี่ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ทำการนะครับผมปิดฝานะครับแล้วก็เลื่อนล็อกนะครับโอเคล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดเครื่องนะครับผมกด ปุ่ม on off นะครับผมตรงนี้นะครับด้านบนนะครับปุ่มเล็กๆนะครับ อ่า Cyber Shot นะครับ อันนี้มันให้ตั้งภาษานะครับ กดตรงกลางนะครับ กลมๆนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดลงมานะครับ กดลงมารูปนาฬิกานะครับ ลงมาเลือกภาษาไทยนะครับ หรือภาษาที่คุณต้องการได้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็กดตรงกลางนะครับผม อ่า จุดตรงกลางแล้วก็กดลงมานะครับ นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเลือกโอเคนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค แล้วก็กดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกโซนเวลานะครับ อันนี้เป็น ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับ Bangkok Jakarta นะครับ อ่า ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับ อันนี้กรุงเทพจาการ์ตานะครับ อ่า แล้วก็กดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเลือก อ่า รูปแบบวันที่นะครับผม วันเดือนปีนะครับ อันนี้เป็นเลือกเป็นวันเดือนปีนะครับ เวลาแล้ว อ่า วันที่และเวลานะครับ อันนี้ก็เลือกวันที่และเวลาปัจจุบันนะครับของคุณนะครับผม อ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม เพื่อปรับนะครับ จะ ตั้งค่าช่องถัดไปนะครับ ก็เลื่อนขวานะครับ กดเลื่อนขวา อ่า อ่า เลื่อนขวา โอเค ตั้งเวลานะครับ จากนั้นก็กดตรงกลางนะครับ แล้วก็กดลงมานะครับ กดโอเค ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เลือกธีมนะครับ เลือกธีมเมนูนะครับ ในการแสดงนะครับ จะเป็นธีมสีดำ สีเทา แล้วก็สีชมพูนะครับ มีให้เลือกสามสีนะครับผม ถ้าไม่ ถ้าเลือกได้แล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบโชว์รูปภาพนะครับ โชว์ปกติ ความละเอียดคุณภาพสูงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าปกติจะประหยัดแบตหน่อยนะครับ ถ้าคุณภาพสูงอาจจะ ใช้เวลาในการแสดงผลเยอะนะครับ อันนี้เลือกเป็นปกตินะครับ จากนั้นกดลงนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ กดตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลาง อ่า นะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าในสามารถถ่ายรูปได้แล้วนะครับผม ปุ่มด้านล่างนะครับ เมนูนะครับ อ่า ก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้เป็นเลือกเป็น ยี่สิบ ล้าน พิกเซลนะครับ สี่ต่อสาม นะครับ อันนี้ปรับชดเชยแสงนะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่อง อ่า ความไวจับรอยยิ้มนะครับ โหมดออโต้นะครับ อันนี้ตั้งค่านะครับผม โอเค ผมเลือกตั้งค่านะครับ กดตรงกลางนะครับ อันนี้ช่วยประหยัดไฟเส้นตารางนะครับ คุณภาพภาพนะลงมาอีกนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดลงมารูปตั้งค่านะครับ ครีมกับค้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาอีกนะครับ เป็น Memory Card นะครับ ทำการ format Memory Card ได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ กดขึ้นแล้วก็กดโอเค ทำการ format เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดเมนูนะครับ สามารถทำดำเนินการถ่ายรูปได้นะครับ ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ แล้วก็วิดีโอ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสารสดใหม่ก่อนใครที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel